เหนื่อยล้ากันทั้งวันใช่ไหมครับ ผ่อนคลายเหมือนอยู่สปานะครับ ด้วย XUTI เก้าอี้นวดไฟฟ้าครับ ให้ทุกวันเป็นวันพักผ่อนครับ เป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้าผ่อนคลายกันที่บ้านนะครับ เหนื่อยล้ากันทั้งวัน ต้องผ่อนคลายเหมือนอยู่สปานะครับ ด้วย XUTI เก้าอี้นวดไฟฟ้า ให้ทุกวันเป็นวันพักผ่อน เหนื่อยล้าปวดเมื่อยจากการทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวันที่หนักหน่วงใช่ไหมครับ ได้เวลาผ่อนคลายอย่างเหนือระดับกับ XUTI เก้าอี้นวดไฟฟ้า multifunction ครับ ที่จะเปลี่ยนบ้านของคุณให้กลายเป็นสปาส่วนตัวครับ สัมผัสกับการนวดพรีเมียม กันที่บ้านเลยนะครับ มีนวดสามมิติแบบรอบด้านนะครับ ซึมซับความสบายลึกถึงทุกอณูกล้ามเนื้อนะครับ ลูกกลิ้งนวดเท้าครับบรรเทาความเมื่อยล้า แล้วก็การพร้อมการกระตุ้น การไหลเวียนโลหิตนะครับ แรงโน้มถ่วงศูนย์หรือว่า Zero Gravity นะครับปลดปล่อยร่างกายจากความเครียดให้คุณรู้สึกเหมือนลอยอยู่กลางอากาศนะครับ ถุงลม ระบบถุงลมนิรภัย 360 องศาครับ โอนรับแล้วก็บีบนวดทั่วร่างกายตั้งแต่คอบ่าไหล่หลังเอวไปจนถึงขาครับ ประกบร้อนอัจฉริยะครับ คลายความปวดเมื่อยลึกถึง ชั้นกล้ามเนื้อนะครับ อุณหภูมิ คงที่เพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับท่านครับ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเพื่อการผ่อนคลายที่สมบูรณ์แบบครับท่านครับ ชิปอัจฉริยะ AI ควบคุมการนวดอย่างแม่นยำ เสมือนมือสมุมนุษย์จริงนะครับ จอสัมผัสขนาดใหญ่ครับใช้งานง่ายเพียงสัมผัสเดียวก็เข้าถึงโหมดที่ต้องการนะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงพร้อม เปิดเพลงโปรดของท่านพร้อมซึมซับประสบการณ์สุดผ่อนคลายกันเลยทีเดียว ที่วางมือถือในตัวดูหนังดูซีรีส์หรือว่าเล่นโทรศัพท์ไปพร้อมกับการนวดได้เลยนะครับ ปรับได้ตามใจคุณนะครับ ปรับได้ความเข้ม ของแรงนวดได้ถึง 3 ระดับนะครับท่านครับ เลือกโหมดนวดได้ถึง 6 แบบ ทั้งนวดกดจุด นวดคลึง นวดยืดเป็นต้นนะครับ ฟังก์ชันนวดแบบไปกลับนะครับ ช่วยให้การนวดสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับ ความทนทานระดับพรีเมียมมั่นใจได้100%นะครับ รับประกันยาวนานถึง 5 ปีนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานมอกรับรองนะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ ส่งตรงถึงบ้านภายใน 5 วันนะครับ พร้อมรีโมทภาษาไทยใช้งานง่ายสุดๆกันเลยทีเดียวครับ ให้ XUTI เก้าอี้นวดไฟฟ้าเป็นเพื่อนคู่ใจของคุณในการดูแลสุขภาพและการบรรเทาความเมื่อยล้าครับท่านครับ เปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันพักผ่อนสุดหรูได้แล้ว วันนี้คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว